สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ น ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะคะ ที่ปกคลุมนะคะบริเวณประเทศไทยตอนบนได้มีกำลังอ่อนลงแล้วนะคะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมนะคะ ภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามันนะคะ ก็มีกำลังอ่อนลงเช่นกันค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ ตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆเล็กน้อยค่ะ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพระเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตรวจพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสงขลานะคะยะลาปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ วัดฝนสูงสุดได้นะคะ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ก็ยังคงมีฝน แล้วก็ฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวตอนบนนะคะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขอให้ประชาชนนะคะในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ระมัดระวังอันตรายนะคะ ที่จะเกิดจากฝนสะสมนะคะ แล้วก็จึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สูงสุดในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปดูไปดูคลื่นลมในอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะคะ ขึ้นไปค่ะ จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ แล้วตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศ และก็ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวตอนบนค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบ อ่า ร้อยละสิบของพื้นที่ตลอดช่วงเลยค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ และตั้งแต่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฝนจะลดลงนะคะ อยู่ที่ร้อยละสี่ ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนนะคะ การสะสมของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ภาคใต้ฝั่งตอนบนและก็ตอนล่างนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน